สักทีเราก็เลย ถมดินมาให้มันถึงนี่เลยนะนี่ ถมดินให้มันมาจากตัวตามันนะให้มันถึงกิ่งใหม่มันเลยมันแตกดีมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้สวนหลังบ้านพามาชมสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นที่ต้นเชอร์รี่เนาะ เชอร์รี่กำลังจะออกดอกนะคะ นี่ดอกเขากำลังตุ่มๆไอ้ที่ดอกเขาทั้งหมดนี่ก็จะกลายเป็นลูกนะคะเป็นลูกเชอร์รี่กำลังจะออก ก็ดกถือว่าดกอยู่นะปีนี้เนาะ ลูกกิ่งนี้ กิ่งนี้นี้ถือว่าดกนะคะเพราะว่าเราจะเอาต้นเชอร์รี่นี้ให้โต พอต้นเชอร์รี่นี้โตเราก็จะเอาต้นดอกคูณฝรั่งทิ้งนะคะ เราจะตัดทิ้งเนาะต้นนู้นตายไปแล้ว ต้นนู้นตายดอกคูณฝรั่งแล้วต้นนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรถ้าต้นนี้โตก็สองต้นนั้นต้องโดนตัดออกไปนะคะเพราะว่า เราจะเปลี่ยนให้เป็นเป็นต้นไม้ที่กินได้เนาะต้นคูณมันกินไม่ได้แต่มันก็สวยนะคะ ต้นไอเชอรี่เราก็ดกถือว่าดกอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นต้น อ่าองุ่นนะคะองุ่นวายสีดำ องุ่นวายสีดำนะคะ อันนี้ปลูกไว้ปลูกไว้กินนั่งร่มแล้วก็กินดิบเนาะ ลูกอ่อนนะคะลูกแก่ก็หวานนะลูกแก่จะ หวานเปรี้ยวๆหวานหวานเปรี้ยวๆแต่ว่ามันไม่ทันนกนะคะ มันจะกินไม่ทันนกนี่คือ ของเรา เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเนาะพาไปดูเรื่อยๆวันนี้ตากผ้านะคะ โอ้ยดูเอ้ยต้นแพรต้นแพรก็มีลูกนี่ดอกอุ้ยพวงนี้สี่ห้าลูก พวงนี้ก็สี่ห้าลูก วันนี้อากาศดีนะคะอากาศร้อนหน่อยๆไม่ร้อนดอกแดดมันออกมันก็เหมือนร้อนเนาะที่นี่มันก็หกเจ็ดองศามันก็ร้อนแล้ว อันนี้เป็นต้นเกาลัดนะคะ ยังไม่มีที่ลงก็ไว้ก่อนเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะก่อนจนกว่าจะมีที่ลง ต้นเกาลัดเราวันนี้พาชมสวนอีกรอบนะคะเพราะว่าใบไม้เริ่มผลิผลผลผลิผลเริ่มผลิ อันนี้ก็ลูกแพร อันนู้นลูกฟิกลูกฟิกที่มันรอดหนาวมา รู้สึกว่าจะตื่นเต้นไหม ลูกฟิกก่อนที่มันหน้าหนาวเนาะใครที่ติดตามเราเนาะนี่ นี่มันไม่ยอมหลุด แต่ว่ามันตายไปแล้วอันนี้มันรอดหนาวนะคิดว่ามันคิดว่ามันจะไม่รอด นี่แปลกนะลูกฟิกนี่ มันก็รอดนะคะ ลูกฟิกเนี่ยแข็งเป๊กเลย อันนี้สามอันนี้สอง อันนี้เหี่ยวไปแล้ว นี่ นั่นละสอง นั่นละสามเดี๋ยวใบเขาจะออกแล้วนะคะอันนี้คือต้นฟิก คิดว่าลูกเขาจะไม่รอดหนาวเนาะเขาก็รอดนะคะ นี่ปีที่สองแล้วมั้ง ที่มันออกดอกช่วงหน้าเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็รอดแต่ใบมันยังไม่ออกเลยนะเนี่ย นี่ไปมันยังไม่ออกยังไม่ได้ตัดแต่งมุมนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสวนมุมนี้เลย ต้องมาคอยตัดใบพวก องุ่นอะไรออกนะเพราะงั้นมันรก หันมานี่ก็จะเป็นต้นพลัม นี่พลัมเรา นี่แม่พลัมพันธุ์เขาพันธุ์นี้หวานนะคะวิกตอเรีย หวานอร่อย ก็ปีที่แล้วก็ได้กินหลายลูกอยู่ปีนี้ก็ไม่ดกเท่าปีที่แล้วเนาะแต่ว่าน่าจะได้กินอยู่ อันนี้ต้องการน้ำเยอะนะ อันนี้พลัมต้นนี้ได้กินตลอดต้นนี้อร่อยนะคะ ต้นนี้อร่อย ปีนี้ปีนี้ไม่เห็นมีดอกเลย ดอกมามันตายเห็นไหม ดอกมามันตายมันจะมันไม่มีน้ำพลัมนี่ต้องการน้ำนะคะใครที่ปลูกพลัมพลัมต้องการน้ำต้นนี้โอ้โห ดอกมามันตายหมดเลย มันร่วงตายหมดเลยนะคะดอกสงสัยมันไม่มีน้ำหรือไม่มีอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเนาะเขาไม่ติด นะติดอยู่สองสามดอก ติดสองสามดอกนี้ก็ประมาณว่าคือไม่ติดนะไม่ได้กินนะเดี๋ยวก็ร่วง แต่เขาดูลุ้นพลัมต้นนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะต้นนี้จะดกทุกปี สงสัยจะไม่มีน้ำเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่น้ำแต่พลัมจะให้ดกเนาะใครที่ทำจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงนะคะเทลงไปเลยจะได้กินนะคะจะดก ปีนี้เราไม่ทำเพราะว่าเรากลัวต้นมันใหญ่ ต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะแต่เราก็ยังกลัวนี่ นี่ให้มาดู ทุกอย่างผลิใบหมดแล้วนะวันนี้นะ อันนี้ต้นเก่ากี้เก่ากี้พันธุ์นี้เป็นลูกกลมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไม่ได้ดูแลเท่าไหร่เราจะไปดูแลต้นเล็กๆนู่น แล้วก็เป็นมะยมฝรั่ง มะยมฝรั่งนี่คือไม่ดูแลเลย ตลอดเวลาคือไม่เคยดูแลเขาเลยนะคะแต่เขาก็จะมีลูกให้เรากินทุกปีนี่ ที่ออกออกมา อันนี้ไม่รู้จะติดเยอะหรือเปล่าเนาะที่มีดอกดอก นี่มีดอกอันหนึ่ง นี่มีดอก เห็นดอกไหม ปีนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจอีกแล้วเพราะว่า ไปไทยกลับมาแล้วมันปรับสภาพตัวเราเองนั่นแหละไม่ได้ที่ไทยก็ร้อนจัดที่นี่ก็หนาวจัดร่างกายเรามันรวนๆเนาะเราเริ่มเข้าสู่วัยชราด้วยไหมวัยห้าสิบกว่ามันก็จะ ปรับสภาพกับอากาศพวก อะไรนะอุณหภูมิในร่างกายมันจะไม่สม่ำเสมอนะคะ มันจะปรับยากหน่อยเราเลยไม่ได้ดูแลเท่าไหร่เนาะปีนี้เนาะแต่ก็สวยงามนะคะ นี่ทุกอย่าง ทุกอย่างมาดูวันนั้นวันนั้นเราถ่ายคลิปไปไปแล้วนะไอ้ดอก ดอกซากุระ วันนี้มาให้ดูอีกทีนี่ ปีนี้ไม่ค่อยดอกนะคะใบกระดอกพร้อมกันเลยปีที่แล้วดอกเยอะกว่า ก็จะสลับปีกันเนาะ สลับปีหรือว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่รู้แต่ว่าจะเป็นแบบนี้แหละ ก็ยังโอเคอยู่วันนี้เสียงเบานะคะ เสียงเบาเสียงเบา อืม ต้นไอเพื่อนเพื่อนที่เขาปลูกต้นบัวหิมะเขาให้ลงแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้หาที่ลงเนาะบัวหิมะเรา ต้องไปขุดดูตามันแล้วก็เอาลงลงดินที่เราจะปลูกนะ เรายังหาที่ปลูกไม่ได้ เตรียมลงเลยนะคะ กะว่าจะให้อยู่ตรงนี้ก่อน อันนี้ยังไม่แน่นอนยังหาที่ปลูกอยู่นะ แต่เป็นต้นเนี่ยหันมามันมีสองกระถางนะ บัวหิมะ อันนี้เป็นต้นเก่ากี้ที่เราชอบ ต้นลี ต้นลีแล้วใช้แต่กิ่งชำแล้วมันก็จะดก เห็นไหม ใช้แต่กิ่งชำแล้วมันก็จะดกนะคะ เดี๋ยว โอ้ ไม่ตายง่ายๆนะคะ เอ้ยลวงไป เอาดินธรรมดานี่แหละใส่ ดินธรรมดาเขาชอบนะดินกับพื้นดินเนี่ยเขาชอบไม่ใช่ดินที่ไปซื้อคอมฟอร์ตหรือไปซื้อที่การ์เด้นมานะคะ อันนี้ก็ดินกับพื้นดินที่ขุดใส่เลยเขาจะสวย ไม่เป็นราเขาชอบดินแบบนี้นะคะ สวยงามนี่แตกกิ่งใบ เห็นไหมนี่ แตกกิ่งใบสวยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยว แล้วดูไอเดี๋ยวนี้ตามใบนี้นะมันจะมีดอกมีลูกมีมีผลมันออกมา นี่เราชอบชอบพันธุ์นี้ หวานหวานฉ่ำอร่อยนะคะสำหรับ ไอ้เกากี้ใครที่ชมดูชอบก็ อยากได้ก็ทักมานะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเห็นมันถูก มีลูกเดียวทั้งปีเลยปีที่แล้วนี่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นสีเหลืองแบบนี้เนาะ พอเอามามันเป็นสีแดง ซื้อผิดต้น ใครอยากได้ ใครอยากได้ก็มาเอาไป ก็จะมีองุ่นเนาะนี่องุ่น อันนี้องุ่น อันนี้องุ่นพันธุ์สี จำไม่ได้ละสีแดงหรือสีอะไร สีเขียวใสๆก็ไม่รู้ แต่เป็นองุ่นที่กินนะคะองุ่นกิน อันนี้ไม่ใช่องุ่นไวน์ ปลูกยากมาก องุ่นไวน์นี่ขึ้นเร็วนี่ดูองุ่นเขียวไวน์ขึ้นเร็วเหมือนกัน ไม่มีอะไรจะปลูกเนาะซื้อนู่นซื้อนี่มาปลูก ไม่มีอะไรจะทำ นี่ อันนี้องุ่นไวน์ อันนี้คือองุ่นไวน์ทั้งแถบเลยนะคะ ไม่รู้ปีนี้จะดกหรือเปล่าคอยดู แต่ว่าทั้งแถบเลย อันนี้ก็คือสีเขียว ออกดอกปีที่แล้วเนาะเอามาตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่เห็นลูกนะคะ ยังไม่เห็นลูกเขาเลย ต้นใหญ่ละ แล้วข้างล่างก็คือปลูกเห็ด หาท่อนไม้มาไว้เป็นอาหารเห็ดนะคะ คือมุมนี้เห็ดทั้งหมดเลย นี่โคนนี้เห็ดทั้งหมดเลยนะคะ เห็ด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  ไป ชมไปเรื่อยๆเนาะ ชมไปเรื่อยๆสวนเรา องุ่นวันนี้ก็ไปซื้อมาองุ่นแดงอีกต้นหนึ่ง อันนี้องุ่นแดงนะจ๊ะ ซื้อมาเมื่อกี้ จริงๆไปเอากระถางนะคะ ไปเอากระถางแล้วเจอก็ช่วยเขาซื้อหน่อย เขาบอกว่ามันเป็นองุ่น พอมาอ่านแล้วบอกว่าเป็นองุ่นไวน์ เห็นสีแดงนึกว่าจะเป็นองุ่นธรรมดา องุ่นกินไม่ใช่นะคะ อ่านตรงไหนไม่รู้เป็นองุ่นไวน์ ไม่เป็นไร ซื้อมาปลูกให้นกกิน อันนี้เป็น อ่าหน่อไม้ หน่อไม้ต้นใหญ่นะคะ เป็นสกอตติชต้นใหญ่ แล้วก็จะมีต้นนี้องุ่นไวน์เหมือนกันแต่เป็นไวน์ขาว เป็นสีขาวๆนะคะ อันนี้อร่อยสุด อันนี้นะอร่อยสุดนะคะ ใส ปีนี้ดกมาก แตกกิ่งนะกิ่งเดียว เราต้องเอา เราต้องพอเราซื้อมากิ่งมันสูงเนาะ เนี่ยโอเคยกเดี๋ยวยกมาให้ดู เปรียบเทียบกันเนาะเราปลูกไม่เป็นตอนนี้เราเริ่มปลูกเป็นละ <coughs> ปีนี้แหละ เราเริ่ม อันนี้เราเรา มันเป็นกิ่งมาแบบนี้นะคะ กิ่งแบบนี้สูงสูง เสร็จแล้ว เราซื้อมาเราก็เอาแต่กิ่งเขาลงดินแบบนี้เนาะตรงเนี้ย แล้วปีที่แล้วสองปีแล้วมั้งนี่ ปีก่อนนู้นมาแล้วปีที่แล้วมันก็ไม่โตทีนี้ปีที่แล้วมันไม่โตสักทีเราก็เลย ถมดินมาให้มันถึงนี่เลยนะนี่ ถมดินให้มันมาจากตัวตามมันนะ ให้มันถึงกิ่งใหม่มันเลย มันแตกดีมากเลยนี่ ถมดินให้มันถึงกิ่งใหม่มันเลยนะคะ นี่ มันที่มันแตกดีมากเลย เมื่อกี้น้ำมันหยดนะคะนี่สายน้ำมันหยด ก็เลยโอ้แตกดีปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนี่ไม่มีหน่อหน่อแบบนี้ด้วยนะ ปีนี้รู้สึกว่าแตกนะกี่กิ่งหกกิ่งนู่นนะ โอ้ยถ้าเอาไปชำต่อก็ได้เยอะนะคะ ดูว่าอันไหนมันอันนี้สุดแล้วก็เอานั้นแหละไปชำต่อไปปลูกต่อเพื่ออยู่เนาะทำแค่สวนให้มันให้มันน่าอยู่แค่นั้น เพราะอายุก็เยอะแล้ว เดี๋ยวก็ห้าสิบหกสิบไม่มีแรงทำสวนแล้วนะคะ เราก็ทำแค่ว่าเอาไว้นั่งพักผ่อน ไว้เผื่อลูกเราชอบ มานั่งพักผ่อนอย่างเงี้ย ทำเผื่ออนาคตลูกไป โอ้ดูมันพันกัน ดูมันพันกันสินี่ ให้มันแตกออกจากกันก่อน เดี๋ยวเราจะเอามัดขึ้นไป แตกเป็นสาขาออกไปเยอะๆ เราจะเอาแล้วก็เอามานั่งมานั่งข้างล่างเนาะมานั่งหลังบ้านพอดีเลยปลูกกะหลังบ้านพอดีเลยนะคะ กะจะไม่ย้ายไปไหนแล้ว อันนี้ปลูกชำไว้ เพื่อนๆคนไหนอยากได้เนาะองุ่นเนาะ เปปเปอร์มินต์ นี่องุ่นที่ชำไว้ให้เพื่อนๆนะใครจอง กิ่งละห้าปอนด์นะคะ อันนี้กิ่งละห้าปอนด์ กิ่งละห้าปอนด์ใครอยากได้ก็มาเอาไปเลย นี่กระถาง อันนี้สิบห้าปอนด์นะคะให้ของผู้จัดการไม่มาเอาสักที เนี่ย อันนี้มันก็ยี่สิบปอนด์ได้เนาะมันใหญ่แล้วอันนี้สิบห้าปอนด์นะคะแต่ถ้าเป็นกิ่งเลย กิ่งเดียวนี่ห้าปอนด์นะคะใครอยากได้ก็ทักมา โอ้นี่ แล้วสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเราจะให้ชม ให้ชมนี่เลยเปปเปอร์มินต์มันเยอะนะโอ้โหเวลามันเยอะไป เปปเปอร์มินต์นะคะอันนี้ใครเคย อมหมากฝรั่งเปปเปอร์มินต์ก็นี่แหละนี่ดมมาสิดมโอ้ลืมมาไปไทย เดี๋ยวเราจะไปไทยด้วยนะคะเปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ หอมมากเลย มันจะมีเปปเปอร์มินต์กับมิ้นท์ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเดินถือถือไปให้ดูก่อนไป อันนี้เปปเปอร์มินต์จะมีสองกระถางที่เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งเปปเปอร์มินต์สีจะออกดำๆแล้วใบมันจะออกดำๆหน่อย ใบมันจะออกดำๆนะคะ ไปดูมิ้นท์ธรรมดา มิ้นท์ธรรมดาใบมนนี่อร่อย มันจะมีใบบนกับใบเรียว ยังไม่มาทำความสะอาดเลยปีนี้ ปีนี้เราทำงานช้ามากเลย อันนี้ใบมนนะคะ เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย สะระแหน่เหมือนสะระแหน่บ้านเราเนาะ แต่มันเป็นพันธุ์นี้มันมันสวยนะ มันไม่รู้ทำไมมันสวยจังเลย แต่พี่เขาบอกว่าเขาเอามาจากไทยนะคะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า นี่สะระแหน่ เขาเอามากินนั่นแหละ เขาแช่น้ำปลูกแล้วมันก็ขึ้น สะระแหน่มันเป็นวัชพืชนะคะ ขึ้นง่ายตายยาก นี่ สะระแหน่กับเปปเปอร์มินต์ เอามาให้ชมเปปเปอร์มินต์สีมันจะต่างกันอยู่นะ นี่อันนี้มันจะออกดำๆหน่อย ต่างกันอยู่นะคะ ก็คลิปนี้มันจะยาวไปนะคะแล้วไว้มาชมคลิปต่อไปเนาะก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ วันนี้พูดไม่ชัดเลย ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ